สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ยสายชิวกันก่อนนะครับและคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่ทางคุณยุ้ยเขามอบให้นะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันเช่นเคยครับกับรายการ กับรายการคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับก็อยู่กับช่องทีวี channel เหมือนเดิมนะครับก็ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้กันนะครับก็ขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ทางเราเนี่ยไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมเองก็ติดภารกิจเยอะมากครับช่วงนี้เพราะว่า เดี๋ยวใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยนะฮะเพราะว่า สงกรานต์เนี่ยผมก็ต้องหาคลิปมาสรุปอีกนะครับว่าจะเอาคลิปไหนเป็นคลิปสุดท้ายไม่ใช่คลิปท้ายหรอกคือ ปิดท้ายในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะเพราะว่าเราเองก็จะหยุดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะที่เราตกลงกันไว้อะ11ถึง18ใช่ไหมอ่ะนั่นแหละครับผมเองก็ยังหา คลิปไม่ได้เลยเพราะว่า ผมจะเอาคลิปไหนมา ช่วงท้ายดีอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเพราะว่ามัน นานอยู่นะครับโอเค ก็เข้าสู่เนื้อหาละครของเราครับคุณผู้ชมก็สุภาพบุรุษสุดซอยของเรานะฮะก็ ดำเนินมาก็ EP ที่ 12 แล้วนะฮะกับ ปี 2023 ของเรานะครับ ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยทุกคนก็ยังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ นาไลเนี่ยมีกิ๊กหรือเปล่านะครับก็ ทุกคนก็ยังสงสัยนะครับทั้งเอิร์ธแล้วก็วินแล้วก็ น้องเชอเนี่ยนะฮะ รวมถึงลี่แล้วก็อะไรนะนัทจะอะไรนะ ณเด่น นะครับเพราะว่าทุกคนก็ต่างสงสัยแหละครับว่าเนี่ยณจันเนี่ยอาจจะมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ถ้าถามว่าทำไมพวกเอิร์ธพวกวินเนี่ยทำไมดู เป็นห่วงณไลเพราะว่าณไลเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็น คนสนิท ใกล้ชิดกันอ่ะเพราะว่าใกล้ชิดกันตั้งแต่ พ่อแม่เขาแล้วนะฮะ จนกระทั่งเอิร์ธเนี่ยนะฮะ บอกว่าให้ ไปเลี้ยงข้าวที่บ้านนะครับบอกให้เลี้ยงข้าวที่บ้านเพราะว่าเอิร์ธจะทำกับข้าวเลี้ยงนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ย วินหรือใครอะวินหรือเอิร์ธเนี่ยแหละครับถามนะฮะว่า ตั้มเนี่ยทำงานอะไรแต่นาจันก็ ออกแบบ โกหกรับแทนนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าทำกำลังเรียนอยู่เรียนเพิ่งจบนะครับเรียนเพิ่งจบ กำลังหางานทำ นะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นทนายนะฮะเพราะว่า น้องเชอเนี่ยพยายามจะแกล้ง วินนะฮะเพราะว่า เห็นตั้มเนี่ย คุยโทรศัพท์อยู่ด้านนอก น้องเชอก็เลยเข้าใจผิดนะครับว่าตั้มเนี่ยจะมาหลอกน้าไหลนะครับ แต่ว่า <laughs> มันมีดราม่าเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมบอกว่าน้าไหลเนี่ย เป็นมะเร็งแต่ที่จริงแล้วครับไม่ใช่ครับแหมดราม่าดูแบบเขาน้ำตาแบบเก้อเลยอ่ะผมนึกว่าเอ้ยถ้าน้าไหลเป็นมะเร็งเนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้ามันจะเป็นแบบเป็นละครที่จุดเปลี่ยนเลยนะ เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะแต่ ที่จริงอ่ะไม่ใช่ เพราะว่าละครเนี่ยทำแบบซิทคอมสังเกตเลยฮะคุณผู้ชม ซิทคอมช่องวันเนี่ยเขาทำอะไรแบบ พลิกๆอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวใช่เดี๋ยวก็ไม่ใช่อะไรเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะฮะใครเป็นแฟนคลับละครซิทคอมช่องวันนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ฮะกับคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับส่วน EP หน้า มีความวุ่นวายขนาดไหนนะครับ EP 13 เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติไหมนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ส่วนป้ายยาซิทคอมเนี่ยฮะก็เลื่อนมาศุกร์หนึ่งแล้วศุกร์นี้มาแน่นอนนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเราครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ